แจ็คแฟนฉันยืนยันโสดจริงไม่ใช่โปรโมทเพลงรักนี้จบด้วยดีพร้อมมูฟออน เมื่อค่ำวันที่ สอง พฤษภาคม หกสิบหก ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธิน มีการจัดงานกาล่าภาพยนตร์เรื่อง Bad Boyz Band โดยมีนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีแจ็คแฟนฉันเฉลิมพล ทิคำพรธีระวงศ์มาร่วมงานหลังจบงานแถลงข่าวนักแสดงหนุ่มได้เปิดใจถึงเรื่องที่ประกาศเลิกกับหญิง อดีตแฟนสาวนอกวงการที่คบมาได้พักใหญ่ สถานะหัวใจตอนนี้ ตอนนี้ประกาศว่าโสดนะครับ ขอโทษที่มันเป็นข่าวนะครับ เพราะว่าจริงๆ ไม่ได้อยากให้เป็นข่าวผมเชื่อว่าเวลาดาราหลายๆคู่ประกาศข่าวว่าโสด คนก็จะคอมเมนต์ว่าข้าวสารแพงมากน้ำมันแพงคือผมมองว่ามันไม่ได้เป็นอะไรเท่าไหร่ แต่อันนี้บอกเพื่อให้คนที่เขาถามเรา เบื้องต้นเรามองว่าเราก็ทำเต็มที่กันทั้งคู่แล้ว สำหรับน้องหญิงผมเชื่อว่าน้องเป็นคนที่น่ารักมากๆแล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ ผมก็พยายามมุ่งหน้าทำงานต่อไปแล้วก็พยายามนิ่งๆใช้ชีวิตอาจจะมีซึมๆบ้าง ซึ่งผมมองว่าก็จบกันด้วยดีครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เพิ่งคบก็เลิกกันแล้ว จริงๆก็คบกันมานานพอสมควรแต่เพิ่งมาเปิดตัวบางคนก็บอกว่าเพิ่งไปออกรายการเองเลิกกันแล้ว ก็แอบเสียดายและแอบรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้จริงๆก็ไม่ไหวไม่ต้องฝืน เหตุผลที่ไปต่อไม่ได้จนต้องยุติความสัมพันธ์คืออะไร ก็หลายๆอย่างครับในเรื่องของตัวเราด้วยเราก็ไม่ได้ปรับให้เขารวมถึงเขาก็ปรับ แต่เรายังมองว่ามันยังไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่าหยุดก่อนก่อน พอเป็นแจ็คคนมักจะมองเรื่องของความเจ้าชู้ ใช่ครับคนมองว่าเจ้าชู้แต่ character ถ้าใครเข้าใจผมเวลาเล่นเวลาไปออกรายการใคร ผมก็จะเป็นสไตล์แบบนี้คุยกับคนโน้นคนนี้ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเวลาเราชอบหรือคบใคร เราก็จะโฟกัสแค่คนคนเดียวแต่การเลิกกันครั้งนี้ไม่มีเรื่องเกี่ยวกับความเจ้าชู้หรืออะไรครับ มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่พยายามปรับกันแล้วผมเป็นคนพูดจาอาจจะไม่น่ารักด้วยบางทีทำงานมาเหนื่อยเหนื่อย แล้วก็อาจจะจริงจังกับชีวิตเกินไป ทำให้น้องมองว่ามันดูกดดันผมเลยรู้สึกว่าน้องก็น่ารักกับเรามาก ตอนอยู่กับเราไม่เคยทำให้เราปวดหัวหรือเสียใจ เราก็ได้แต่พยายามไม่อยากคบใครแล้วเดี๋ยวก็เลิกเลิก แบบนี้มันดูไม่ดีเท่าไหร่ปัญหาใหญ่เป็นเรื่องของเวลาหรือเปล่าไม่น่าจะเป็นเรื่องของเวลาน่าจะเป็นเรื่องนิสัยมนุษย์เวลาอยู่ด้วยกันแรกๆก็ดีหมด แต่พอนานไปมันก็อาจจะไม่เข้ากันไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นเวลาคบใครผมพูดตรงๆก็ไม่ค่อยอยากจะไปจริงจังอะไรกับเรื่องความรักมากเท่าไหร่อยากเน้นทำงานก็เอาเท่าที่ได้ เพราะผมรู้สึกว่าผมเข้าใจคนไทยหลายๆคนบางทีเขาก็อยากอ่านข่าวอะไรที่เป็นสาระ ซึ่งเรื่องของเราเราก็ขอพูดตรงนี้ไหนๆพี่ๆก็มาแล้วก็แค่ย้ำให้ฟังว่าตอนนี้เราเป็นพี่น้องกับน้องแล้วครับ การทำงานของเราที่ทีเล่นทีจริงกับแขกรับเชิญสาวๆมีส่วนไหม ไม่เลยครับน้องเขาเข้าใจครับน้องเขาแยกแยะได้ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับในรายของผมเลย เพราะผมเป็นคนที่ทำอะไรแล้วพอรู้ว่ามันตันผมก็เปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อย หรือการไปต่างประเทศแล้วได้อยู่ด้วยกันนานๆมันทำให้เราอยู่ด้วยกันมากเกินไป ไม่เลยครับไปต่างประเทศก็แค่สองวันแต่มันไปด้วยกันไม่ได้ ในเรื่องนิสัยส่วนตัวของทั้งคู่เหมือนเราก็คุยเรื่องแต่งงานแล้วเออคือเราก็พยายามจะปรับให้มันไปรอดเพราะบริบทของผมผมรู้สึกว่าอยากให้น้องเขาโตไปกดดันอ่ะ น้องเขายัง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เองเด็กสมัยนี้เขาก็อยากไปตามวัยของเขา ใครเป็นถอยออกมาทั้งคู่ครับต่างฝ่ายต่างคุยกันดีมากน้องน่ารักมากเป็นเด็กดีมากนะครับ น้องก็บอกว่าเราพยายามปรับกันแล้วแต่ฉันก็ปรับไม่ได้เธอก็ปรับไม่ได้ก็โอเคงั้นเราก็ถอย ช่วงอายุมีผลไหมมีผลเยอะครับผมเชื่อหนึ่งอย่างว่าใครที่เวลามีความรักพยายามอย่าไปอยู่คนเดียว อย่าอยู่กับตัวเองพยายามหาอะไรทำให้มันไม่เศร้าลืมให้ไว เราเจ็บแค่ไหนกับรักครั้งนี้ผมแค่อยากบอกว่าถ้าคนต่อไปจะมาคบผมหรือในอนาคต ผมไม่อยากโดนด่าเรื่องเวลาคบใครแล้วชอบแต่งเพลงคือเจตนาผมเวลาอกหักจะชอบเศร้า ปกติไม่ทานเหล้าไม่ดื่มหนักก็มีดื่มเบียร์บ้างเวลาอกหักคือเราก็พยายามที่จะผ่านมันไปให้ได้ครับ แสดงว่าเราเฮิร์ตหนักไม่หนักมากเท่าไหร่เพราะว่าเราทำงานไปด้วย อีกอย่างหนึ่งมีพี่รอบข้างอธิบายให้เข้าใจ ผมก็เลยเข้าไปดูสตอรี่น้องบ้างว่าน้องเขาโอเคไหม เห็นน้องเขาโอเคต่างฝ่ายเราก็จบกันด้วยดี ตอนนี้มูฟออนได้หรือยัง ได้แล้วครับ อย่างเพลงแต่งมาเหมือนรอเลิกหรือเปล่า เพลงไม่ไหวไม่ต้องฝืน เขาเลิกกับผมประมาณวันที่สิบแปดผมให้คนแต่งเพลงนี้วันที่ยี่สิบ ใช้เวลาสองวันในการแต่งตอนไปอัดผมยังจำเนื้อไม่ได้เลยค่อยๆเจาะไปผมพยายามทำเพลง บวกกับทางช่องผมด้วยมันต้องมีอะไรหลากหลายซึ่งเพลงนี้มันก็เหมาะดีไม่ไหวไม่ต้องฝืน เราไม่ต้องฝืนเพราะถ้าเกิดเราฝืนมันก็ยิ่งทำให้แย่ลงและยิ่งทำให้เราเจ็บ เป็นความบังเอิญไม่บังเอิญครับด้วยความที่ผมเป็นแบบนี้อยู่แล้วเวลาผมเศร้าผมก็จะเศร้าผมไม่ตอแหลกับคนเพลงที่เขียนออกมา ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่กระแสแต่เพลงที่มันเขียนออกมาเพื่อคนที่ตามเราคนที่เขาไม่ชอบเราก็ไม่เป็นไร เราเป็นของเราแบบนี้มีเพลงปุ๊บก็ประกาศว่าเลิกหลายคนก็จะมองว่าเป็นการโปรโมทเพลงหรือเปล่า มีคนพิมพ์กันเยอะมึงเอาอีกแล้วนะเลิกกับใครมึงปล่อยเพลงเดือดร้อนคนในวงการ ผมก็เป็นของผมแบบนี้ต้องขอโทษด้วยที่อาจจะทำให้เข้าใจผิด เหมือนเราแคร์คอมเมนต์ผมเป็นคนที่แคร์คอมเมนต์มากผมทำเกี่ยวกับข่าวผมก็จะเข้าใจผมเห็นเวลาพี่ๆดาราหลายๆคนรู้ตัวผมเลิกกัน ผมจะอ่านคอมเมนต์จะเห็นว่าเขาก็มาคอมเมนต์ว่าข้าวสารแพงมากฝุ่นเยอะมากบ้านกูผมชอบอะไรแบบนี้ คือดาราเลิกกันมันก็เป็นเรื่องปกติ เราอ่านคอมเมนต์มันจะยิ่งไม่ทำให้เราดิ่งลงมาอีกหรอ ไม่ครับเพราะผมจะอ่านคอมเมนต์ที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องอย่างเช่นค่าไฟแพงมากไอ้นี่ออกไปได้แล้ว อะไรประมาณนี้มันดูรีแลกซ์ดีครับผมชอบอะไรแบบนี้ มันเป็นอุปทานหมู่หรือเปล่าช่วงนี้เลิกกันเยอะมันแปลกนะครับช่วงนี้ดาราเลิกกันเยอะช่วงเดือนเมษายนเลิกกันเยอะนะนิกกี้อาไทยน้องเบส เยอะมากแต่เดี๋ยวมันก็มีใหม่กันแหละทั้งคู่แหละเราก็ด้วยผมว่ามันด้วยหลายอย่าง เรื่องความรักถ้าเราไม่ให้กำลังใจตัวเองผมว่าบางทีชีวิตเราจะดิ่งขึ้น สิ่งสำคัญผมพยายามที่จะบอกและแนะนำน้องๆที่เขาติดตามเราที่เป็นเยาวชน เรื่องความรักอย่าไปคิดมากนะน้องเวลาอกหักก็ปล่อยไป อย่าไปเครียดอย่าไปเศร้าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะน้อง เราทำยังไงเวลามันดิ่งมันจี๊ดอยู่แล้วครับช่วงวันสองวันแรกเราต้องหาทางปลดปล่อยนิดนึงเดี๋ยวมันก็โล่งหัวเราะมีใหม่หรือยังสำหรับเรา มีคนคุยแต่ก็ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมีไปญี่ปุ่นกับนิกกี้ไม่เข็ดไม่ปิดเรื่องความรักไม่มีครับมันไม่เร็วไปใช่ไหมเพิ่งประกาศโสดตอนนี้มีคนคุยแล้ว ไม่ไม่คุยไปเรื่อยครับ สาวๆที่จะเข้ามาหาเราจะต้องเป็นอย่างไรบ้าง ผมไม่ซีเรียสเรื่องความรักเลยครับขอแค่มาอยู่แล้วน้องได้ดีด้วยทำงานได้ด้วย เรื่องความรักเรื่อยๆครับอย่าไปซีเรียสกับมันแผลสดไหมตอนนี้ด้วยประสบการณ์อกหักเยอะอยากจะบอกกับวัยรุ่นว่าอย่าซีเรียสนะน้องๆ ถ้าอกหักลองปลดปล่อยดูหาเราะอย่างเช่นแต่งเพลงเศร้าๆมันจะได้มีอะไรให้กับตัวเองว่าเรามีโมเมนต์ว่าเราเศร้าช่วงนี้เราเลยทำเพลงแบบเศร้าๆอย่างตอนนี้ก็ปล่อยเพลงไม่ไหวไม่ต้องฝืนเป็นเพลงเศร้าๆที่เราตั้งใจที่จะทำมากๆแล้วขอบคุณมาริโอมากๆที่มาร้องประโยคเดียวให้เราซึ่งโอก็น่ารักมาก ไปบอกโอยังไงให้มาร้องเพลงให้เราผมก็บอกเขาว่านี่เพลงอยากให้ร้องนะแต่ไม่ได้บอกรายละเอียดมาก เราฟังรู้สึกว่าท่อนนี้ต้องเป็นโอ้ร้องโอ้พูดว่ากูว่ามึงอย่าฝืนเลยว่ะโอ้บอกว่าอะไรนี่ มาแค่นี้ผมก็เลยบอกว่าถ้ายอดดีเพลงหน้าเดี๋ยวเขียนให้